หมู่บ้านห้วยงู
ได้ข่าวมาแว่วๆว่าน่าจะ ไม่มีห้องน้ำนะครับ
เหมือนเรามาสอนอะบางทีเราคิดว่าเราเรามาสอนเด็กใช่ปะแต่พอเรากลับไปกลายเป็นว่าเด็กสอนเราต่างหากให้ใช้ชีวิตเป็น
สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการ MR RICE นะครับ ก็คลิปอันนี้นะครับ เราก็จะได้มีการนำพา ทีมเพื่อนๆ พี่น้องทั้งหลายนะครับ มา ที่เชียงใหม่ เพราะเราจะไปขึ้นดอยเชียงดาวกันนะครับ ก่อนหน้าก็ได้ระดมเงินกัน ระดมทุนกัน ระดมเสื้อผ้า ระดมสิ่งของต่างๆ ที่ น่าจะต้องใช้ให้กับคนที่อยู่บนดอยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเอ่อเราจะมาขึ้นมาสร้างอะไรทำอะไรกันบ้างในช่วงระยะเวลา สาม วัน สอง คืนนะครับ ตอนนี้ก็เพิ่ง เจ็ดแปด โมงนะครับแล้วเดี๋ยวเราขึ้นรถไปบนดอยกัน
ดอยหลวงเชียงดาวค่ะ ไปห้วยงู
เราเป็นกลุ่มอาสาสมัคร
อ่าไปทาสีโรงเรียนแล้วก็ไปสอนเด็กๆบนดอยค่ะ พอดีโรงเรียนที่นั่นแต่ก่อนเนี่ยไม่มีครูขึ้นไปสอนเลย แล้วก็โรงเรียนเขายุบ ครูสุก็เลยขึ้นไปแล้วก็เหมือนกับว่า re- renovate มันขึ้นมาใหม่ แล้วก็ขึ้นไปสอนทุกเดือนตอนแรกก็ไปคนเดียว พอหลังๆก็เลยเปิดรับสมัคร
เริ่มมีเป็นกลุ่มขึ้นมาเลย
อ่าใช่ ก็คืออย่างน้อยเด็กๆจะได้ความรู้เพิ่มขึ้น เพราะว่ามีหลายคนหลายประสบการณ์ไปช่วยสอนอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วทำมากี่ปีแล้วอะครับ
นี่น่าจะเป็นปีที่แปดค่ะ
โอ้ปีที่แปดแล้ว เดี๋ยวมา interview ต่อกันข้างบนกันครับ
ตอนนี้นะครับเราก็มาแวะจุดพักรถกันก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นรถเพื่อขึ้นไปสู่ดอยต่อนะครับ ก็มาเข้าห้องน้ำกันเป็นแหล่ง สุดท้ายเพราะข้างบนนี่ได้ข่าวมาแว่วๆว่าน่าจะ ไม่มีห้องน้ำนะครับ ก็เดี๋ยวต้อง รอดูอีกสักพักหนึ่งนะครับ ก็น่าจะนั่งรถอีกสักชั่วโมง
ไหวกันไหมครับทุกคน
อันนี้อันนี้ดมได้นะคุณสุไม่ใช้ฝั่งที่ดมอะค่ะจะใช้น้ำ ถ้านั่งรถไม่ ไม่ไหว เดิน เดินเปล่า
เดินจงกรม
ถึงแล้วนะครับ
ศูนย์การเรียนรู้ชุมชนชาวไทยภูเขา
โอ้เขาอยู่ตรงนี้ค่ะด้านบน
เนี่ยครับ
เขาก็โรงเรียนตรงนี้ เขาอยู่ด้านบนนี่ไง
ถึงแล้วนะครับ
เนี่ยครับเราก็เพิ่งย้ายของจากรถกระบะนะครับ ลงมาถึง ศูนย์การเรียน
ชุมชน
ชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวง
แม่ฟ้าหลวงบ้านฮวงใน
<laughs>
บ้านห้วยงูครับ บ้านห้วยงู นี่ครับที่มาอยู่สามวันสองคืน
ว้าว วันนี้เราจะอาบน้ำตรงนี้ฮะ หนทางอันยากลำบาก มันถึงหมู่บ้านจริงหรือเปล่า
หมู่บ้านห้วยงู
<laughs>
นะครับ ดูบรรยากาศนะครับ มี ไก่ นก วัวหมาทุกอย่างเลยนะครับ
เนี่ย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 ขอให้ข้าวเนี่ย
เอาเลยครับ เดี๋ยวเราไปหาในป่ามาให้นะครับ
เอาอะไรนะครับ
ไปหาอะไรนะ
อยากได้อะไรนะ
หน่อไม้
หน่อไม้อ่ะ
อ๋อ
สีเขียวนะครับอ่ะ
กำลังทำเมนูอะไรครับเนี่ย
ไม่ทำอะไรก่อไฟเล่น
อ๋อก่อไฟเล่นนะครับ เด็กๆดูแล้วระวังไว้ด้วยนะครับ อย่าเล่นไฟนะครับ
จ้า
ดูวิธีการสับสับฟืนจากมือโปร
เอาแล้ว
นี่นะครับจากท่อนใหญ่ๆตอนแรกที่เราเห็นกันนะครับ
ว้าว
กลายเป็นอย่างนี้เพราะข้างในเขามีเชื้อเพลิง อ่านั่นนะครับหน่วยสุม
ใครเป็นคนพูดเมื่อกี้ ใครเป็นคนพูดข้าวอ่ะ นิ่งๆเลยนะเราอ่ะ พูดไม่ถูกกันสิเราอ่ะ
เชื้อเพลิงหมดแล้ว
เชื่อเลย
พูดพูดยังไม่ชัดเลยเชื้อเพลิง พริกแห้งไม่หมด
อันนี้จะทำเมนูอะไรครับเนี่ย
พริก
กะเพราปลากระป๋อง
กะเพราปลากระป๋องนะครับ
นี่นะครับ เอามาอันนี้เรียกว่า อะไรครับ
สากครับ
สากนะครับ เอาละเอียดแบบไหนครับมีเดียมหรือแร
เอาละเอียดเลยตำแรงๆ
ถ้าไม่มีเสียงถือว่าไม่ได้ตำนะครับ
ถ้ามีเสียงแสดงว่ามันตำไม่โดนพริกนะคะ
วัตถุดิบของเรานะครับ กระเทียม พริกสด พริกแห้ง
ทำให้ละเอียดเลย
เราได้
แล้วก็ใบกะเพรา
ให้พริก ไปแล้ว เก็บภาพต่อเลย พี่ถ่ายคลิปไว้ให้แล้ว
นี่ครับ อาบน้ำเสร็จก็ต้องมากินนะครับท้องร้อง เป็นเมนูเรียบร้อยไปแล้วครับยังไม่ทันได้ถ่าย ปลากระป๋อง ผัดกะเพรา ถั่วงอก ผัดกระเทียม ไข่เจียวนะครับ
ซึ่งหมดไปแล้ว
ใส่ซอสหอยนางรมนะ แล้วก็มีข้าวสวยนะครับมากิน แล้วก็ทูน่านะครับ จาก Select Tuna นะครับ
อร่อยไหมครับ
เพลงนะครับทำให้อร่อย ทำอะไรก็มีความสุข แล้วดูกันต่อนะครับว่าจะมีกิจกรรมอะไรกันบ้าง คนอื่นเขาอาจจะเริ่มนอนกันบ้าง โอเคครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลาเย็นเป็นที่เรียบร้อย เราคนดีทั้งหลายก็มานั่งใต้ต้นไม้ใหญ่ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับท่านผู้นำของลัทธิเรานะครับ ครูสุนะครับ สวัสดีครับครูสุ ครูสุเนี่ยแหละครับ เป็นมนุษย์ที่ทำให้เราได้มาพบเจอกับสิ่งดีๆนะครับที่จังหวัดเชียงใหม่
อ่าฮะ อ่าฮะ
ตอนนี้เราอยู่ที่
ห้วยงูค่ะดอยหลวงเชียงดาว
เออเป็น
ไหนลองพูดอีกรอบดิดอยหลวงเชียงดาว
อ่ะ
ดาวหลวง
ตอนตอนหน้าอดอยู่แล้วนะครับ พูดอย่างนี้ <laughs> เนี่ยนะครับ ก็อย่างที่เห็นบรรยากาศช่วงที่ผ่านมาว่าหน้าตาโรงเรียนเนี่ยครับ เป็นสิ่งที่ถูกพัฒนาการอย่างหนึ่งก็มีส่วนมาจากครูสุนะครับ แล้วเป็นไงบ้างครับ ครูสุได้เริ่มเข้ามาช่วยเหลือเด็กๆ เริ่มเป็นมายังไงบ้างครับ
ครั้งหนึ่งคือมาติดที่นี่ แล้วก็ติดอยู่หลายวันเราก็เลยมาสอนเด็กที่นี่
อืม
พอเราสอนเด็กที่นี่เสร็จอ่ามันไม่มีถนนมันออกไม่ได้
อืม
เพราะน้ำป่ามันไหลอะนะ ทีนี้เขาก็เลยช่วยกันต่อแพเนี่ย เหมือนที่อยู่ตรงเนี้ย จะมีแพอยู่ คือต่อแพแบบนี้เขาช่วยเรา แต่ตอนที่เราติดอยู่อะเราไม่มีข้าวสารไม่มีอาหารนะ
อืม
อืม
คือเราก็จะไปกินบ้านนู้นบ้านนี้ที คือเด็กที่เราสอนอะเขาก็จะเอามาให้หรือเขาก็จะพาไปที่บ้านไปนั่งกินเงี้ยเราก็เลยได้สัมผัสกับชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ที่นี่เป็นชนเผ่าลาหูนะ
อืม
แต่ว่าก่อนหน้านี้ที่มาคือคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องเลย เอาจริง
อืม
ๆ ก็คือประมาณนี้ แล้วก็พอเขาช่วยเราต่อแพลงไปที่เมืองคองข้างล่างค่ะ สิบเอ็ด กิโล
อืม
มันก็เลยกลายเป็นว่าพอหลังจากนั้นเราเลยคิดว่าเราจะกลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่ง จนว่าพอเราได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วเราก็หลังจากนั้นก็มาทุกปีทุกปี
อืม
แล้วก็พอเราออกจากอาชีพครูของเราอะเราก็มาทุกเดือน เดือนหนึ่งก็อยู่ประมาณหนึ่งสัปดาห์ถึงสิบวันก็คือขึ้นมาสอนเด็กๆค่ะเพราะว่าโรงเรียนอันเนี้ยที่จริงอะเขายุบไปแล้ว
อืม
เพราะว่าเขาบอกว่าเด็กที่นี่ไม่มีสิทธิทางการศึกษาก่อนหน้านี้นะ
อืม
เขาก็เลยยุบไป
อืม
พอยุบไปก็ไม่มีครูขึ้นมาสอน มันก็จะเหมือนโรงเรียนมีแค่โรงเรียนร้างก็คือประมาณนี้
อืม
แต่ว่าพอเรามาสอนเราก็เริ่มมาทาสี
อืม
มาซ่อมแซม มาสร้างห้องน้ำอะไรอย่างนี้
อืม
แล้วก็มาปรับปรุงโรงครัว
อืม
มันก็เลยกลายเป็นว่าก็กลับมาเป็นโรงเรียนเหมือนเดิม อืม
อืมที่นี่ก็มาเป็นระยะเวลา
ที่นี่เหรอเจ็ดแปดปีแล้ว
เจ็ดแปดปีแล้วครับโอ้โหเป็นจากศาลาแห่งเดียวนะครับตรงนี้กลายมาเป็น
เจ็ดแปดปีแล้วค่ะ เป็นอาคาร แต่ก่อนก็มีแค่อาคารเดียวไม่มีตรงนี้ไม่มี
อาคาร อืมมีที่ทำอาหารมีครัวนะครับ
มีครัวโดนปล้นโดนปล้นบ่อยค่ะ
มีรั้ว เหรอครับไม่เป็นไรนะครับแต่เรามาก็มาให้อยู่แล้วนะครับมาให้พวกเขาเข้าถึงการศึกษา
ใช่ ใช่มันเหมือนกับว่าเราเรามาเราเหมือนมีความรู้สึกเหมือนเรามาให้ใช่ปะ
อืม
แต่จริงๆเวลาเราทำอาสา มันจะมีอย่างหนึ่งที่เราไม่รู้ตัว
อืม
สมมติว่าเราเอาของมาให้ หรือว่าเรามาทำอะไรแล้วแต่
อืม
หรือว่าให้ความรู้หรือให้อะไรเงี้ย เรามักจะบอกคนอื่นว่าเราอะไปให้
อืม
แต่สิ่งที่พอเรากลับไปอะ
อืม
กลายเป็นว่าเราต่างหากที่ได้
อืม
เราได้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นความสุขหรืออะไรก็แล้วแต่เราได้ไปหมด
อืม
แต่ตอนที่เรามาเรารู้สึกว่าเราให้ไง
อืม
แต่พอเรากลับกลายเป็นว่าเราที่ได้
อืม อืม
ได้ทุกอย่างกลับไปจากที่นี่ เหมือนเรามาสอนอะบางทีเราคิดว่าเราเรามาสอนเด็กใช่ป่ะ
อืม อืม
แต่พอเรากลับไปกลายเป็นว่าเด็กสอนเราต่างหากให้ใช้ชีวิตเป็นคือประมาณนี้อืม
อืม อืม ก็ทริปอาสานะครับ มีตลอดทั้งปี
ใช่ แล้วก็เลือกได้ว่าเราไม่ชอบค่ายแพทย์เราก็ไปค่ายทาสีไปเพ้นผนัง
เลือกได้ อืม
ถ้าเราไม่ชอบแบบนั้นเราก็อาจจะเป็นค่าย เอ่อ เราก็จะมีแบบอารมณ์แบบ
เออ
เอ่อ เขาเรียกว่าศึกษาธรรมชาติ แล้วก็รักษาสิ่งแวดล้อม
อืม
ก็คือเหมือนกับไปเดินป่านะ
อืม
แต่เราจะเก็บขยะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็ไปช่วยทำป้ายขึ้นไป แล้วก็ไปติดตั้งป้ายว่าห้ามทิ้งขยะอะไรอย่างเงี้ย ตามพื้นที่ต่าง
อืม
มีทุกแบบสำหรับทุกคนเลยนะ
ๆ ใช่ค่ะ อยู่ที่จะเลือกสรร แต่ถ้าเกิดใครชอบแกล้งเด็กก็มาค่ายครูอาสา
อืม อืม
แกล้งเด็ก
มี
ประมาณนี้ค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปเดินดูด้วยนะครับ เพราะว่าก็ธรรมชาติจริงมีสัตว์เดินไปเดินมาเราอยู่กัน
ใช่เดี๋ยวพรุ่งนี้กูจะพาขึ้นไปเขาข้างหลัง
อืม
ค่ะ
อืม
เขาข้างหลังจะมีถ้ำด้วยนะ
อืม
อืม สวย
เดี๋ยวไปดูถ้ำมีเอ่อบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แล้วก็
ใช่แล้วก็มีฝาย ฝายที่เขาทำไว้สำหรับ เอ่อ หมุนเวียนน้ำเพื่อใช้ไฟฟ้าในหมู่บ้าน
อืม hydro power นะครับ
อ่า โอเค
ธรรมชาติ ก็เดี๋ยวมาเจอกันต่อพรุ่งนี้นะครับ วันแรกเราก็ขอบคุณครูสุมาก สวัสดีครับ
โอเคค่ะ ชื่อก้อยนะคะ เพิ่งจบจากคณะศึกษาศาสตร์วิชาเอกภาษาไทยค่ะ ตัดสินใจมาค่ายนี้เพราะว่าจริงๆค่ายครูอาสาเนี่ยเป็นค่ายที่อยากทำตั้งแต่ตอนที่เรียนอยู่ แต่ว่าติดภารกิจหลายๆอย่างก็เลยไม่ได้มาค่ะ แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่รอบรรจุ ก็เลยแบบเลือกที่จะมาค่ายนี้จริงๆชวนเพื่อนมาด้วย แต่ว่าไม่ว่างก็เลยมาคนเดียวเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อว่าปังขนมปังครับ อายุยี่สิบสามแต่อายุเป็นแค่ตัวเลขครับ <laughs> แล้วก็เกิดปีหนึ่งเก้าเก้าเก้า สองเมษาที่กรุงเทพมหานคร แต่ว่าตอนนี้จำไม่ได้ครับ แต่ว่าตอนนี้ <laughs> อยู่เชียงใหม่ ดอยหลวงเชียงดาวครับ แล้วก็มาสร้างบุญบารมีกับพี่ชายและเพื่อนๆทุกคนในณที่นี้
ได้ครับสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่อข้าวครับผม แล้วก็เอ่ออายุ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ธันวานี้ แล้วก็จบมา สองสาม ปีจากที่อเมริกาครับ ก่อนหน้านั้นก็พยายามสร้างธุรกิจลองผิดลองถูกหลาย ๆ อย่าง เพราะอย่างสมาร์ทเนี่ยก่อนหน้านี้ไม่ได้เป็นช่างภาพ เรามาขายของเรามาทำหลากหลายอย่างนะครับ แต่ว่าเลี้ยงดูมาเป็นปีก็เลยนึกว่าโอเค ลองหาอะไรที่เขาทำได้ดีแล้ววะ ลองปั้นเขาดูหาว่าน่าจะมีสิ่งที่ถนัด น่ามีสิ่งที่สามารถทำได้ดีในทุกคน และนี่น้องชายก็เพิ่งกลับมา
น้องสาวก็กำลังจะไปเรียนต่อนี่แฟนก็เลยมา เฮ้ย เออคุณแม่ก็บอกว่ามาพาน้องไปหน่อย พาน้องไปทริปนี้หน่อยมันไม่ยอมมากันเองแน่นอนถ้าไม่มา แล้วระหว่างนั้นเราก็ยุ่งยุ่งทำงานหารายได้ แล้วก็เพิ่งมาเริ่มทำช่อง YouTube อันนี้มาประมาณ สองสาม เดือนที่ว่าก่อนหน้านี้เรานั่งหาเงินหาเงินจน เอ้ย แล้วยังไงต่อเราอยากมีเงินก็เลยว่า เอ้ย เราจะหาเงินต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆได้ แล้วเราหาเงินไปเพื่ออะไรต่อ เราจะไม่หยุดไม่หย่อนแล้วปล่อยคนรอบๆตัว ปล่อยคนข้างๆไป ลืมแม้กระทั่งดูแลร่างกายอะไรเงี้ย แต่ระหว่างตอนนั้นนี่ก็เลยคิดว่าใช้เวลาตอนนี้เนี่ยสร้างเอ่อประสบการณ์ให้โอกาสคนที่เราให้ได้อะไรเงี้ยครับ ก็เดี๋ยวลองดูครับ ก็คงใช้ชีวิตไปเรื่อยๆ แล้วก็ทานศีลภาวนาไปเรื่อยๆ <laughs> เกิดการเปลี่ยนแปลงกับชีวิตในทางที่ดีขอบคุณมากครับ
ไปจุดแล้วเก้าดอก
ขอบคุณมากครับ
พรุ่งนี้มีเด็กมาสิบคนแล้วเราสิบคนเรามีขนมคนละห่อจะให้ทำไมก็เก็บไว้กินเองเพราะวันนี้มันไม่มีขายแต่สุดท้ายพอเด็กมาปุ๊บสิ่งแรกเลยที่เราเห็นแล้วเราอยากจะให้คือสิ่งที่เราให้แล้วเขายิ้มกลับมาหรือว่าเขาไว้ใจเรา เด็กที่นี่ก็เหมือนกันเมื่อไหร่ที่เราเกิดการให้ เท่ากับว่าเราได้ยื่นความจริงใจให้เขาแล้วเขาก็จะรู้สึกที่จะเข้าใกล้เราเข้าหาเราแล้วก็พูดคุยหรือว่าเล่นกับเราการแลกเปลี่ยนบนดอยมีแค่สองอย่างคือการให้กับการได้รับเราเริ่มให้ก่อนสุดท้ายเราจะได้รับกลับไปมากกว่านั่นคือกฎของการแลกเปลี่ยนเวลาเรามาค่ายอาสา เขาไม่มีอะไรจะให้เราอยู่แล้วแต่วันนี้มีใครเห็นการให้บนดอยบ้างหรือยังที่เขาให้เรา
เห็นเห็นเห็น
เห็นไหม
ไอ้ปืนไง
ถูกต้องครูสุพูดกับน้องว่าเดินขึ้นไปหมู่บ้านแล้วไปบอกว่าจะขอฟืนบอกว่ามากับครูสุก็ได้เผื่อเขาไม่รู้จัก
ใช่ อืม
แล้วครูสุพูดย้ำด้วยว่าเดี๋ยวเขาเอามาให้หรือเขาอาจจะให้มาเลยด้วยซ้ำสุดท้ายเขาขนมาให้
อืมใช่บอกว่าจะขนลงมาเองบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวขนมาให้
มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ ใช่ ใช่นี่เรายังไม่ได้ทำอะไรให้เขาเลยนะเราไปขอเขาด้วยซ้ำแต่ทำไมเขาให้มันไม่ใช่ว่ามาจากครูสุที่ครูสุเคยมาทำอยู่บ่อยๆมันมันไม่ใช่แต่มันน้อยคนคุณมีเงินมากแค่ไหนก็น้อยคนที่จะมาถึงที่นี่เขารู้เลยว่าคนที่มาถึงที่นี่มาทำอะไรมาเพราะอะไรยอมที่จะให้ก่อนแล้วให้ด้วยความจริงใจด้วยเอามาให้แล้วเขายังบอกด้วยนะพี่เอกจำได้ไหมเขาบอกว่าถ้าไม่พอบอกนะเดี๋ยวเอามาให้อีกอืมแล้วครูสุขอเกี๊ยะเขาก็ยังขึ้นไปเอาเกี๊ยะมาให้ คือนั่นคือแทนที่เราจะให้เห็นไหมตอนนั้นครูสุคุยกับน้องอยู่เลยใช่ป่ะตอนค่ำครูสุพูดว่าเราเหมือนมาให้อ่ะจริงๆเปล่าเราได้รับเต็มๆเลยเราเริ่มจากการได้รับด้วยซ้ำยังไม่ทันจะให้เลยนั่นแหละคือเสน่ห์ของชนบทเสน่ห์ของการ ทำอาสาก็คือสุดท้ายแล้วเราเหมือนจะมาให้แต่เปล่าเราได้รับแต่อยู่ที่เราแล้วนะว่าเราเนี่ยเป้ที่เรามีเนี่ยบนหลังเนี่ยเราจะเก็บไปได้เท่าไหร่ใจที่เรามีหนึ่งดวงเราจะเก็บมันกลับไปได้เท่าไหร่แค่นั้นเองนั่นแหละคือทั้งหมดของจิตอาสาแล้วก็การให้นะคะ